ยังรักและคอยหวังดี คิดถึงทุกลมหายใจ คุณแม่นกแลครับสวัสดีครับผมนะคุณกาญจนาครับผม เราคุยกันสนุกสนุกนะครับในช่วงบ่ายนะครับก่อนจะง่วงนอนนะฮะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับวันพระด้วยนะวันพระด้วยนะครับวันเสาร์วันพระ ขอบคุณลุงพลครับที่ร้องให้เราฟังเกือบ3 ปีแล้วนะเอ้ย3 ปีไปแล้วนะ3 ปีไปแล้วนะ ที่ลุงพล ร้องความในใจ นะครับ ร้องความในใจ3 ปีแล้วนะครับ ความคืบหน้า บางทีพวกเราเนาะเรื่องอะไรต่างๆที่พวกเราเคยได้ยิน แล้วมันก็เงียบหายไปเลย โดยที่ เราไม่มีที่ตามข่าว ถูกต้องไหมนะฮะถ้าเราไม่เป็น ยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลหรือ FC ลุงพลเราก็คงไม่ได้ตามข่าว ดังนั้นสังคมส่วนใหญ่เขาไม่รู้เรื่องนะครับมันยังมีเรื่องต่างๆนานาในสังคมที่ ดึงดูดให้คนในสังคมไปสนใจเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องการเมือง ดังนั้นการที่จะไปสนใจในเรื่องหนึ่งเรื่องใดเฉพาะใน เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยในจุดเล็กๆจุดหนึ่งในสังคมในระดับชาตินะครับ ดังนั้น เช่นกรณีจู่ๆเรา มีคำพิพากษาออกมาจึงรู้ว่า คดีอะไรอย่างไรใครถูกฟ้องใครถูกยกฟ้อง นะครับเหมือนกันเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ใช่ FC ลุงพลหรือพวกเราเนี่ยจะไม่รู้ว่าตอนนี้คืบหน้ามาขนาดนี้แล้ว เรียกว่าใครมีแนวโน้มเนี่ยนะไม่รู้เลยนะครับ นะฮะ กรณีของแม่น้องต่อครับยกตัวอย่างกรณีแม่น้องต่อเราไม่ เคยติดตามหรือกรณีแม้แต่ กรณีของ ดารานะครับน้องแตงโม นานๆที จะมีข่าวแป๊บๆมา แล้วก็หาย เนี่ยแบบเนี้ย ถ้าที่จำได้คดี น้องต่อเนี่ยก็คือ ตำรวจจะซวย ไปตั้งข้อหาว่า ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ย นะครับแต่ว่า พอศาลจะ ขอหลักฐานว่าที่พยายามตั้งข้อหาเขาว่า ฆ่าคนตายเนี่ย หรือประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ยไหนหลักฐานว่าตายซวย เจอต่อ ก็คือไม่สามารถหา ร่องรอยหลักฐานคำว่าตายต้องมีซาก ศพหรือมีอะไรที่ หมายถึง เป็นบุคคลดังกล่าวเนี่ยนะครับได้ตายไปแล้วเนี่ยมันหาไม่เจอ เมื่อหาไม่เจอ มันก็ติด มันฟ้องไม่ได้ ถ้าฟ้องไปยังไงก็หลุด ก็เป็นปัญหา นะครับ เป็นคดีที่ อันนั้นก็เป็นคดีที่แปลกนะครับเด็ก 8 ขวบเด็กกี่ขวบนะ8 เดือนเหรอเอ้ยไม่ใช่8 เดือนนะ แล้วก็เรื่องแรกๆเรื่องดังมากเรื่อง คนที่น่าสงสัยคนที่มีพิรุธไปไปมาหายเลย ที่หายไปตอนนั้นนะเพราะว่าแม่เด็ก ถูกจับ ในข้อหาว่าประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะฮะ จับไปขังแล้วไม่ให้ประกัน ภายใน48 ชั่วโมงเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวได้48 ชั่วโมง ก็ไปผัดฟ้องฝากขังเหมือนลุงพลนั่นแหละครับ ไปผัดฟ้องฝากขัง เพราะว่าเกี่ยวกับเด็กครับ7 ผลัด7 ผลัดเหมือนกันสุดสุดเลย แล้วก็ได้รับอิสรภาพเพราะว่าไม่สามารถควบคุมได้ตอนนี้แม่ของเด็กไม่สามารถควบคุมได้แล้วนะครับ เพราะว่า ก็คุณเจ้าหน้าที่ไปขอศาลฝากขังในระหว่างที่รวบรวมพยานหลักฐานเนี่ย จะให้คนติดคุกฟรียาวไปโดยไม่มีเงื่อนไม่มีระยะไม่ได้ศาลก็กำหนด ในคดีอัตราโทษรุนแรงเนี่ยก็ให้อ่ะประมาณนี้นะ7 ผลัดนะให้7 ผลัด84 วันเนี่ย ผลัดละ12 วันเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็อัยการจะต้องมี สามารถรวบรวมพยานหลักฐานได้เพื่อนำสู่การฟ้องศาล จึงจะมีการ ถ้าต่อสู้ในชั้นศาลแล้วก็จะถ้าเขาไม่รับสารภาพนี่พยายามรับสารภาพแล้วนะ <laughs> ตลกมาก เหมือนพยายามรับสารภาพแล้วอ่ะ เช่นเอาโยนลงน้ำแต่มันหาไม่เจอเมื่อหาไม่เจอก็มันสรุปสำนวนไม่ได้ เพราะว่าต้องรู้แล้วว่าศาลจะต้องขอหลักฐาน ยืนยัน ว่า สิ่งนั้นหรือว่าบุคคลนั้นหรือสิ่ง เด็กหรือลูกเนี่ยตายจริง มันก็เลยค้างเติ่งอย่างเงี้ย ติดคุกไปจนครบก็ต้องปล่อยตัวนะครับ ตำรวจไม่สามารถควบคุมได้ทีนี้มันก็เป็น เมื่อปล่อยตัวแล้วมัน แล้วก็หาหลักฐานฟ้องไม่ได้มันก็เลยคาราคาซังอยู่อย่างเงี้ย จะจับกุมใหม่ก็ไม่ได้ นี่คือเป็นคดีที่วิพิศวงเหมือนกัน เจ้าก็ต้องตั้งประเด็นใหม่ว่าเป็นไปได้ไหมว่าเด็กไม่ได้ตายแต่ว่าอาจจะมีการ แลกขายหรือซื้อขายหรือเปล่าก็ตั้งประเด็นใหม่เพื่อสอบหา นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้ประหลาดในความหมายเนี่ยคดีน้องผลไม้ก็ประหลาดครับ คดีน้องผลไม้โชคดีที่เจอศพครับแต่คนเจอกับรีบเผาครับอ้างประเพณี อันนี้ก็ประหลาดอีก คน ผู้เสียหายบอกว่าที่เผาเพราะว่า ตำรวจอนุญาตแล้ว <laughs> มันติดอยู่ที่คำว่าตำรวจอนุญาตนะครับเพราะว่า ตอนนี้ ก็นำสืบหมดแล้วนะครับฝ่ายโจทก์นะครับ เจ้าหน้าที่ก็โดนหมดนะฮะ ในเรื่องนี้นะครับ เราก็เลยไม่รู้ว่า คำว่าตำรวจให้สงสัยลุงพลเนี่ย ตำรวจคนนั้น ได้ขึ้นให้การไหม <laughs> นะครับแต่ว่าในที่สุดก็ ครบสมบูรณ์แล้วนะเมื่อครบสมบูรณ์อย่างที่เราว่าครับใครที่มาแอบอ้างหลักฐานว่าสามารถเอาผิดลุงพลได้เนี่ยก็คือไอ้พวกนี้ก็ ถ้าดำเนินคดีได้ก็ดำเนินนะเพราะว่ามันใช้ชื่อบุคคลอื่นที่ตกเป็นจำเลยเนี่ยเพื่อมาหากิน มาทำมาหากินในการทำ YouTube นะครับ ในกระบวนการคือลุงพล ในการจะบอกว่าลุงพลผิดเนี่ย ฝ่ายโจทก์ได้สืบครบแล้ว นะครับ เมื่อสืบครบแล้วก็ต้องรอ นะครับรอต่อไป นะครับ รอที่ ฝ่ายจำเลยนะจะต้องเบิกพยานประมาณ20ปากนะครับ น่าจะเสร็จสิ้นภายในเดือนหน้า นะครับก็จะได้ ลุ้นกันว่าศาลชั้นต้นจะตัดสินอย่างไร นะครับ รู้แต่ว่า ฝั่งลุงพลโล่ง ลุงพลป้าแตนโล่งนะครับเมื่อป้าแตนขึ้นนะครับจะโล่งกว่านี้ฮะโล่งเหมือนเขาทรายต่อยมวยเมื่อสมัยก่อนเนี่ยถนนโล่ง <laughs> โล่งเลยนะ ส่วนสิ่งที่ผมเขียนนะครับก็คือ เป็นต่อ เกมนี้ บางคนจะใช้เรื่องนี้เป็นเกมในการให้ลุงพล รับโทษนะครับ เกมก็คือต้องปิดเกมปิดจ็อบปิดเกมนะครับ เราก็ต้องพูดในมุมมองของความเห็นความเชื่อนะครับว่า เราวิเคราะห์นะครับเราหามีการไปอินไซต์ใดๆไม่นะครับเรา พูดแบบชาวบ้านภาษาชาวบ้านทั่วไปนะครับไม่ได้ผมก็ไม่ได้ใช่ คนที่จะถูกเพ่งเล็งว่าเฮ้ยมาพูดแบบนี้เพราะคุณเป็นทนาย นะเหมือนทนายพี่ทนาย ทนายอุทัยทนายหลายคนโดนนะโดนฝั่งนู้นนะเขาแขวนเขาว่านะครับที่มาเข้าข้างจำเลยแล้วก็มาพูดเหมือนจะว่าเอาลิงไซความเห็นข้างในมาพูดหรือเปล่านะครับแบบนี้นะ ส่วนพวกเราก็นะครับคุยได้ทั่วไปภายใต้ ความเป็นปกติชาวบ้านพวกเรานะครับ จะเป็นอาจารย์หรือจะเป็นใครก็ได้ครับเพราะว่าพวกเราก็ ใช้มุมมอง นะครับแล้วก็จะเอา ข้อมูลต่างๆเท่าที่มีภายนอกเนี่ยนะครับมาพูดกัน นะครับ มันง่ายๆครับทำไมลุงพลจะต้องถูกยกฟ้องครับจำได้ไหมครับว่าตั้งแต่เกิดเหตุไหนใครจำได้นะครับใน444ท่านเนาะ ใครสามารถจำได้ว่า แรกๆเนี่ยนะครับ ขนาดยังไม่รู้เป็นใครนะทนายข้างนอกนะครับ ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญข้างนอกนักวิชาการ อดีต ทนาย ต่างก็มาพูดเพราะว่าตอนนั้นมันดังมากครับคดีนี้ดังที่สุดในประเทศไทย ดังที่สุดในประเทศไทย ผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีส่วน เป็นทนายต่างก็ออกมาพูดในมุมหนึ่งมุมใดของตัวเองแสดงความเห็นนะครับ ทุกคนหลายคนบอกว่าอดีตทนายไม่ใช่อดีตทนายครับคือทนายดังๆก่อนนี้ก็ ทนายเหล่านี้ส่วนมากก็จะหนึ่ง สื่อต่างๆไปสัมภาษณ์ สองก็คือ ทนายเองทำหน้าที่ในการเผยแพร่ ต่างก็วิเคราะห์ว่าคดีนี้ลุงพลจะหลุดในชั้นศาลเพราะหลักฐานอ่อน ใครจำสิ่งนี้ได้กดหนึ่งนะครับ คือเราดูทั่วไปในสังคมในกรณีนี้เพราะว่าคดีดังมาก หลายคนมาพูดว่าจะหลุดในชั้นศาลจะต้องหลุด ถูกยกฟ้องเพราะว่า ข้อหาอ่อนหรือหลักฐานอ่อนนะใครเคยได้ยินคำนี้ในสมัยแรกๆครับกดหนึ่งหน่อยนะครับกดหนึ่งหน่อยสวัสดีคุณอารีรัตน์ครับนะครับคุณเวอร์พูนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมนะครับ คุณแม่น้องแลคุณสวนิตนะครับใช่ไหมฮะเนี่ย ไม่ใช่ว่าพวกเราพูดเล่นนะคุณชลีพระเครื่องสีครับคุณย่าน้อยฮะ นะครับคุณย่าน้อยคุณถาวรสุโขทัยอ้าวตำรวจ อนุญาต ให้เผาอีกแล้วเหรอตอนนั้นก็ได้ข่าวว่าตำรวจให้พูดอะไรงงเนาะใช่ครับ อันนี้ย้อนไปนะที่ผมพูดว่า ตอนนั้นที่มีประเด็นดังไปทั่วสังคมว่าทำไมจึงรีบเผาเพราะว่ายังไม่รู้ว่าใครเป็นคนร้ายเลย นะครับ คุณข้าวหอมสิครับคุณพยาวครับแต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาได้รับ เขาไม่เผาเฉยๆนะเพราะว่าเขา ได้ขออนุญาตแล้ว แล้วก็อ้างประเพณีแล้วก็บอกว่าขออนุญาตตำรวจแล้วตำรวจก็บอกว่าก็เหมือนกับว่าอนุญาตในมุมมองของเขาคือ มัน เห็นว่ามันไม่มีอะไรที่จะสนใจแล้วเพราะว่า นำไป ชันสูตรหลายครั้งแล้ว ก็เลยอยากเผาแบบเนี้ยนะฮะเราได้ยินแบบนี้มานานแล้วนะครับ ในสิ่งใดที่ผมจะพูดเนี่ยผมจะถามท่านเพื่อจะให้เห็นว่าท่านก็ได้ยินแบบผมเพราะว่าพวกเราเป็น FC พต ขอบคุณมากครับแบบนี้ ตอนนั้นพวกเราวิเคราะห์ว่าเอ้ยถ้าคดีใดมันยังไม่ชัดเจนในเรื่องแบบนี้ นะครับ เขาจะไม่เผากัน เพราะว่านับว่าร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะนั่นคือ วัตถุพยานชิ้นแรก วัตถุพยานเอก เป็นชิ้นเดียวที่เป็นยังดูต่างหน้าของผู้ที่ วายชนไปแล้ว จนกว่าจะจับหรือ ควบคุมตัวผู้ที่กระทำผิดได้ จึงจะเผาได้ไม่ต้องกลัวผีฮะเขาต้องการ คุณธรรมเหมือนกัน เขาต้องรู้ก่อนตาย ไม่ใช่อุบัติเหตุ นะครับนะฮะ ทุกคนเวลา จะถึงกับกายแตกทำลายก็คือมันแยกออกเรียบร้อยแล้วระหว่าง สิ่งที่จะไปก้าวลงนามรูปใหม่เนี่ยนะครับก็คือจิตนี่นะฮะ หรือวิญญาณ ไม่ใช่ผู้เวียนว่ายตายเกิดนะครับ แต่ระหว่างที่จะก้าวลงไปเป็นอารมณ์ต่อไปแล้วก็เป็นภพเนี่ย นะครับแบบนั้นเขาเรียกว่า นะครับ สิ่งที่ มันได้แยกออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ไปหาใหม่เนาะดังนั้น เขาก็เลยบอกว่า นะ นะครับ ตายผิดธรรมชาติใช่ครับ ดังนั้น ก่อนที่จะถึงตรงนั้นมันจะมีอารมณ์เจ็บปวดมันจะมีความจำมันจะ เห็นตาเบิกโพลง มันกำลังตื่นเต้นมันกำลังช็อกอยู่กำลังคิดอยู่เนี่ยพอดี การขาดลงเนี่ยมันขาดลงเขาเรียกว่าการตาย ภาษาธรรมคือกายแตกทำลาย จนทนไม่ไหวนะระหว่างนั้นเนี่ยมันจะมีความจำความรู้ความโศกเศร้าสลดหดหู่ทำไมถึงทำกับฉันทำไมอย่างนั้นอย่างนี้มันจะมีการจำนะในลักษณะแบบนี้ เป็นการตายที่ทรมาน จิตไม่สงบจิตเขากำลัง โกรธเกลียดอยู่ กำลังโกรธเกลียดอยู่มีอารมณ์โกรธเกลียดแล้วก็ตายลงเลย ทางร่างกายมันจะแยกกัน มันเขาเรียกว่าพิษบาดทนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้วนะครับแบบนี้นะครับ อารมณ์นั้นแหละครับที่พวกเราก็จะรู้สึกว่าเขาเองยังค้างคาสิ่งนี้อยู่ เช่นเขาต้องการได้รับความเป็นธรรมแน่นอน แบบนี้ในความคิดแบบชาวบ้านเราก็คือ เขายังต้องการความเป็นธรรมนะ เขาต้องรู้ว่าใครทำเขา แรกๆเนี่ยมีคนพูดว่า พิธีกรรมในการตัดผมเนี่ย เพื่อจะ เป็นการไม่ให้คนตาย เป็นพิธีกรรมเพื่อ ไม่ให้คนตาย ตามมานะครับ ไม่ให้คนตายตามมาตัดผมเหมือนคำว่าความเชื่อว่าสะกดวิญญาณไว้นั่นแหละครับ นะฮะ อันนั้นก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ จึงมีการตัดผม เป็นแบบนั้นนะ เพราะว่าถ้าคนร้ายเขาจะทำอะไรเขาไม่ตัดผมหรอกครับคนร้ายเขาไม่ตัดผมมีแต่จะเผาสิระหว่างตัดผมมากับเอาฝังดินกับโยนลงน้ำกับเผาเนี่ย เขาก็เลือกทำลายหลักฐานแบบนั้นไม่ใช่ทำลายหลักฐานโดยการตัดผม <laughs> กลัวผีก็เลยอยากตัดผมเพื่อสะกดวิญญาณหรือบางครั้งก็บอกอ้างว่าจะนำผมไปทำไสยศาสตร์ คือไอ้ที่จะทำไสยศาสตร์นะผมว่า มันโง่ขนาดนั้นเลยครับเอาผมไปแล้วก็เอาร่างไว้เพื่อให้เขาสืบมาหาตัวเองเนี่ยนี่มันฟังไม่ขึ้นหรอกครับคือเข้าขั้นโง่ หมายความว่า จะทำเพื่อจะเอาผมมาแบบว่าเออเอาผมมาแล้วเว้ยทิ้งร่างไว้ก็ไม่รู้ว่านั่นคือการผิดกฎหมายหรือ จะถูก การสืบสวนสอบสวนมาหาตนเอง นี่คือความโง่ของความคิดต้องอนุญาตที่ใช้คำว่าโง่นะคือ วิธีการจะกล่าวหาลุงพลว่าเช่น ตัดผมไปเพื่อความเชื่อทางไสยศาสตร์อย่างเงี้ย คือโง่ขนาดนั้นเลยเหรอลุงพลจะโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ ฆ่าคนเพื่อจะเอาผมมาแล้วก็ไม่ทำลายหลักฐานไม่ฝังไม่เผา ไม่โยนทิ้งน้ำ ผมจึงบอกว่ามันเป็นการใส่ร้ายที่โง่โง่ ถูกต้องไหมฮะ เฮ้ย นี่มันฆ่าคนนะครับไม่ใช่ฆ่าปลาไม่ใช่ฆ่าไก่ ไม่ใช่ฆ่างู ฆ่าคนเพื่อเอาผมนี่นะ ผมอยากให้ ใครเก็บหลักฐานนี้ไว้ถ้าพยายามจะสื่อว่าลุงพลเนี่ยไสยศาสตร์ฆ่าเด็กเพื่อเอาผมเนี่ย เอาไว้ฟ้องได้ ให้มันหาหลักฐานว่าลุงพล ทำไมจึงมีแรงจูงใจอยากได้ผมเนี่ยลงไปให้มันอธิบายในชั้นศาลดู มันก็งมงาย นะครับ ดังนั้น บอกแล้วว่าถ้าคนจะทำแบบพลาดเช่นผิดพลาดทำให้ตายเนี่ย หรือจงใจเนี่ยไม่มีการจงใจฆ่าเด็กแน่นอนครับเพราะว่า ผมย้ำความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยนะครับจะเลวชั่วขนาดไหนครับ คุณไม่ทำเด็กที่อายุน้อยๆอย่างนี้หรอกครับมันไม่มีเหตุผลพอที่จะทำให้คนโกรธเกลียดถ้าเป็นวัยรุ่นด้วยกันถ้าเป็นวัยใกล้เคียงกันแล้วเกิดอารมณ์โกรธโมโหอะไรสุดติ่งสุดเหยียดที่ทำให้ต้องบันดาลโทสะได้เนี่ยยังไงก็ไม่มีทำเด็กไม่ได้ ทำเด็กไม่ได้เนี่ยผมว่า นะครับดังนั้นเรื่องนี้มันประหลาดอยู่แล้วนะครับ ในมุมมองนี้ที่ผมว่ายังไงก็ถูกยกฟ้องมุมมองตรงไปตรงมานะครับตรงไปตรงมาเพราะว่าจะอ้างหลักฐานต่อไปนี้ครับว่ายังไงลุงพลก็พ้นผิด ยกเว้นว่าพูดมาแล้ว ทางนู้นมีหลักฐานนะเช่นไม่มีประจักษ์พยานนี่ก็ยกฟ้องอยู่แล้วครับเพราะว่าที่ผมยกตัวอย่างว่าทนายต่างๆตอนนี้ตอนเกิดเรื่องใหม่ๆแล้วก็ มีทางนี้ก็พยายามบอกว่าเป็นลุงพลเนี่ยทุกคนก็วิเคราะห์ได้เลย เบื้องต้นเพราะว่าตำรวจใหญ่นะบอกว่าไม่มีประจักษ์พยานเมื่อไม่มีประจักษ์พยานลุงพลก็พ้นผิดนี่แหละถ้าจะให้ลุงพลตอนนั้นลุงพลยังไม่ถูกฟ้องถูกอะไรนะครับคนยังตีความว่าถ้าจะเป็นลุงพลก็พ้นผิดคือใครก็พ้นผิดหมด เพราะว่า คดีนี้ไม่มีประจักษ์พยาน ต่อมาไม่มีแรงจูงใจยิ่งพ้นผิดใหญ่ไม่มีแรงจูงใจยิ่งพ้นผิดใหญ่ คำว่าไม่มีแรงจูงใจเนี่ยนะครับหมายความว่า เขามีทฤษฎีเขามี สถิติ เขามีอะไรมาตลอดยาวนานในกระบวนการสืบสวนสอบสวน ไม่ใช่ว่า ทุกคดีจะมาเริ่มต้นใหม่ มนุษย์ในบนโลกนี้นะครับวิธีการทำให้คนตายมีไม่กี่เรื่องหรอกครับยกเว้นว่าเป็นอุบัติเหตุ เขามีสถิติไว้หมดครับ เขามีสถิติไว้หมด นะครับจู่ๆคนจะอยากตาย หรือถ้าฆ่าตัวตายเขาก็รู้ว่าฆ่าตัวตายหรือ คนถูกฆ่าแล้วมาจัดฉากว่าฆ่าตัวตายเขารู้ออกหมด เขามีสถิติเปรียบเทียบหมด นะครับ ไม่ใช่ว่ามาเริ่มต้นใหม่ตลอด แรงจูงใจไม่มีก็มีสิทธิ์ครับ ยกฟ้อง แน่นอนครับเมื่อหาแรงจูงใจไม่ได้ก็จะพยายามหาเรื่องอื่นเพื่อให้เชื่อมันก็ไม่ง่ายนะครับ ที่ หลีกไม่พ้นเลยถ้ามีหลักฐานแบบนี้ก็คือ ลายมือ ตอนนี้วัตถุต่างๆที่ปรากฏก็ไม่มีลายมือ ไม่มีลายมือลุงพลแต่ ไม่ได้บอกว่าแล้วมีลายมือใคร ถุงมือตกอยู่มีลายมือใครแหวนตกอยู่มีลายมือใคร ถูกต้องไหม แต่ในร่างกายเด็กไม่มีลายมืออันนี้ประหลาดที่สุด ประหลาดในสามโลก จะเป็นฆาตกรคือพยายามที่จะให้มีฆาตกรเพราะว่าถ้าไม่มีฆาตกร ทำให้เด็กตายเนี่ย ก็ง่ายๆครับผลตามมาก็คือพ่อแม่จะโดด ขอบคุณมากครับคุณใสๆตอรี่ครับสีครับนะฮะแอดโอ๊ตสวัสดีครับผมแอดปุ้ยครับผมนะฮะมาพบกับอาจารย์อีกนะในช่วงนี้เมื่อกี้ก็ไปวัดกันนะฮะวันนี้วันพระนะครับไปวัดไป ถวายสังฆทานนะครับ ก็นำบุญกุศลทั้งหลายนะครับผมก็ได้อธิษฐานไม่ใช่อธิษฐานสิแผ่เมตตานะครับ ไปกับทุกท่านแล้วนะครับนะก็ให้สาธุเอาเนาะนะครับคุณวิไลครับสีครับนะฮะ คุณหญิงใหญ่ฮะสีครับ คุณแม่นกแลสีครับนะครับถุงมือตำรวจ ถุงมือก็ตำรวจ <laughs> แหวนก็ไม่มีลายมือ ไม่มี DNA นะครับ แล้วจะให้ลุงพล แล้วจะให้ลุงพลเป็นคนผิดได้ยังไง ขอร้องให้ผิดไม่ได้นะครับขอร้องให้ผิดไม่ได้ ต้องมีหลักฐานครับ ตอนนี้ คนที่มีเหตุ ทำให้ลุงพลเข้าไปสู่ในระบบ ก็คือคนในหมู่บ้านกกอกหลายคนครับ ที่มีส่วนนะครับที่จะผลักดันให้ลุงพล กลายเป็นคนผิดนะ ส่วนมีใครบ้างนะก็คงต้อง อยู่ที่ หลักฐานว่าใคร พูดอะไรไว้ กับพนักงานสอบสวนหรืออัยการ นั่นคือคนมีส่วนนะครับที่ทำให้ลุงพลเข้าสู่ระบบ หรือทำให้ไปเพิ่มน้ำหนัก นะ ให้ เชื่อได้ว่า แม้จะไม่มีหลักฐานแต่พยายามให้เชื่อว่าลุงพล เป็นคนผิดคล้ายๆคดี หวย30 ล้านเนี่ย คุณก็ต้องพูดให้มันครบว่าเห็นหวยตกเห็นลุงคนหนึ่งหยิบขึ้น คุณต้องพยายามบอกลักษณะให้ครบ เพื่อจะ น่าเชื่อว่าเขาเป็นคนกระทำผิด เมื่อเข้าไปสู่ระบบ ก็ต้องต่อสู้กันต่อไปอีกยาวนาน แบบเนี้ย ดังนั้นใคร เพราะว่าเหตุข้อเท็จจริงก็คือการจะให้ใครไปเข้าสู่ระบบและ มีหลักฐานบางอย่าง เชื่อถือได้ว่าเขาเป็นคนทำเนี่ยแสดงมันไม่ได้หมายความว่า 100% นะครับเพราะว่าคดีใดไม่มีภาพวงจรปิด หรือไม่มีภาพเคลื่อนไหว รับรองว่าที่เหลือก็เป็นจินตนาการ ที่เหลือก็เป็นจินตนาการ นะครับ ยกตัวอย่าง โจ้ถุงดำน่ะ ตอนแรกเรียกว่าฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้เปรียบหมดครับ ได้เปรียบหมด จนจะแย่แล้วอ่ะจนจะแย่แล้วอ่ะมีคนปล่อยวิดีโอ กล้องวงจรปิดออกมานั่นแหละครับพลิกเลยพลิกเลย จำได้ใช่ไหมฮะ ดังนั้นการพยายามที่ใส่ร้ายให้ใคร ให้คนร้ายเป็นให้คนตายแล้วพูดไม่ได้เนี่ย เหมือนคดีโจ้ถุงดำน่ะ คือมันง่ายมากที่จะบอกว่า ทำอะไรก็ได้เป็นการขัดขืนหรือเป็นอะไรก็ได้ที่ถูกสร้างหลักฐานใหม่มาแล้วก็เพื่อจะเอาโทษคนที่ตายไปแล้วพูดไม่ได้ ใครเห็นไหมพื้นฐานเบื้องต้นเราต้องเชื่อตำรวจเห็นไหม เห็นไหม เราถูกปลูกฝังว่าตำรวจเป็นคนดี เราถูกปลูกฝังว่าคุณพ่อคุณแม่ ถ้ามีเด็กตายคุณพ่อคุณแม่ต้องไม่สามารถฆ่าลูกตัวเองได้มันจะเป็นสิ่งที่เป็นไปตาม วิถี ความคิด นะถูกฝังไว้ว่าพ่อแม่ไม่สามารถฆ่าเด็กได้ไม่สามารถฆ่าลูกได้เมื่อถูกฝังแบบนี้แล้ว นะครับมันก็ถูกปิดประตูเลยปิดประตู ถ้าโจ้ถุงดำไม่มีภาพวงจรปิดปล่อยมาแล้วให้คนไปคุม นะแล้วมีการสั่งแบบนี้จบเลยครับจบเลย